ข่าวด่วนพายุโซนร้อนหยินซิ่งก่อตัว วันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำพาดบริเวณภาคใต้ฝนตกหนักสุด 70% ของพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วัชพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายนในช่วงเย็นคืนนี้นิ่งจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักฝนตกหนักมากจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศรวมถึงการพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนและอากาศหนาวเย็นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศใน 10 วันล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนจนถึง 13 พฤศจิกายน 2567 โดย 4-13 พฤศจิกายนสัญญาณการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวเริ่มชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับคาดว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนต่อเนื่องทำให้ลมหนาวหรือลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงขึ้นส่วนลมในระดับกลางยังมีลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้การเข้าสู่ฤดูหนาวในปีนี้อาจจะมีฝนปะปนอยู่บ้างโดยทางภาคอีสานฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ 4-5 พฤศจิกายนคือในวันนี้และวันพรุ่งนี้พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงที่มีฝนตกในระยะแรกหลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะเย็นลงเล็กน้อยยอดดอยยอดภูจะมีอากาศหนาวอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมถึงวันที่ 13 พฤศจิกายน แต่ในช่วงวันที่ 6-7 พฤศจิกายนภาคเหนือทางตอนบนบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกฝนปนกับอากาศเย็นเนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดจากประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองสำหรับอากาศเย็นถึงหนาวจะได้สัมผัสกันยาวๆในบางวันอาจจะมีฝนปะปนกับอากาศหนาวเข้ามาบ้างขอให้เตรียมวางแผนการสัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวได้และติดตามประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการอีกครั้งขอให้ติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยและในช่วงวันที่ 8-13 พฤศจิกายนต้องติดตามสถานการณ์พายุโซนร้อนหยินซิ่ง ซึ่งหมายถึงต้นไม้ท้องถิ่นในประเทศจีนสาธารณรัฐประชาชนจีนในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบนแต่มาในช่วงที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนจึงยังไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยในขณะนี้ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ลมหนาวหรือบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเยือน ลมเริ่มเปลี่ยนทิศ ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน จนถึง 6 พฤศจิกายน ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ลงไปนะครับ ต้องเตรียมตัวรับมือฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสมและคลื่นลมแรงขึ้น อาจทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ต้องติดตามเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิด ส่วนกรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ 4-5 พฤศจิกายน 2567 พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์ แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูง สีแดง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี และภูเก็ต พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลือง บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สิงห์บุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศ อากาศแปรปรวนประเทศไทยตอนบน และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ มีผลกระทบ 4-6 พฤศจิกายน 2567 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา สำหรับบริเวณยอดดอยยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ขอให้ประชาชนประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพจากอากาศที่เย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากอากาศที่แห้งและลมแรง สำหรับมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง และตอนล่าง ประกอบกับในช่วงวันที่ 4 พฤศจิกายน 67 จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณดังกล่าว ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก 4 พฤศจิกายน 2567 ภาคใต้บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วน 5-6 พฤศจิกายน ภาคใต้ บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 4-5 พฤศจิกายน 2567 ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วน ภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนร้อยละ 10ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ